สวัสดีครับท่านผู้ชม การประท้วงเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ทั่วประเทศอิสราเอล ถือเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเมื่อ 22 เดือนที่แล้ว โดยมีการประมาณการว่ามีผู้เข้าร่วมการชุมนุมทั่วประเทศมากกว่า 1 ล้านคน รวมถึงมากกว่า 500,000 คนในเทลอาวีฟเพียงแห่งเดียว วันแห่งการอารยะขัดขืนทั่วประเทศถูกประกาศขึ้นหลังจากคณะรัฐมนตรีลงมติ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาให้ยึดครองเมืองกาซาซิตี้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงจะเตือนว่าการทำเช่นนั้นจะเป็นอันตรายต่อตัวประกันก็ตาม การประท้วงในวันอาทิตย์พิสูจน์อย่างชัดเจนและเป็นเสียงที่หนักแน่นว่า สิ่งที่คนส่วนใหญ่ในประเทศต้องการ ชาติอิสราเอลสนับสนุนการส่งตัวประกันกลับประเทศและยุติสงคราม แต่ดูเหมือนเนทันยาฮูและทรัมป์จะคิดต่างครับ ซึ่งกลุ่มฮามาสได้ทำตามคำแนะนำของอียิปต์ เสนอให้มีการปล่อยตัวตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ 10 คน เพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวน 150 คน และขอให้มีการหยุดยิง 60 วัน โดย 60 วันดังกล่าว จะมีการปล่อยร่างตัวประกันที่เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วย ด้านเนทันยาฮูมองครับว่า การที่ฮามาสยอมประกาศข้อเสนอดังกล่าว เป็นเพราะแรงกดดันทางทหาร โดยเขาเตรียมถล่มกาซาด้วยการประกาศอพยพผู้คนไปทางตอนใต้ของเมืองกาซาซิตี้ เขากล่าวย้ำครับว่า เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฮามาสกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล เนทันยาฮูยืนกรานว่า เขาไม่สนใจข้อเสนอดังกล่าวอีกต่อไป และจะยอมยุติสงครามก็ต่อเมื่อฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดในคราวเดียว ปลดอาวุธ อนุญาตให้มีการปลดอาวุธในฉนวนกาซา ให้อิสราเอลควบคุมความมั่นคงโดยรวมของฉนวนกาซา และส่งมอบการควบคุมให้กับองค์กรอื่นที่ไม่ใช่ทางการปาเลสไตน์ ด้านนายอิสราเอล คาตซ์ รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลกล่าวครับว่า ที่ฮามาสยอมที่จะปล่อยตัวตัวประกันก็เพราะความกลัว การยึดเมืองกาซาจะทำให้ฮามาสพ่ายแพ้ เมืองนี้เป็นศูนย์กลางทางการทหารและรัฐบาลเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มฮามาส นี่คือแกนหลักของการปกครองของพวกเขา ด้านพลโทเอียน ซามี เสนาธิการทหารกองกำลัง IDF ก็กล่าวไปในทิศทางเดียวกันครับว่า พวกเขากำลังก้าวสู่จุดเปลี่ยนของสงคราม เขากล่าวว่า เรากำลังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการหลายแนวรบที่ยืดเยื้อและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนของสงคราม ก่อนที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของปฏิบัติการรถม้าของกีเดียน ซึ่งมุ่งเน้นไปการโจมตีกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาซิตี้ให้รุนแรงยิ่งขึ้น นั่นคือจุดเปลี่ยน ซึ่งก็คือการรบที่ยืดเยื้อจะจบลงครับ หากยึดเมืองกาซาซิตี้ได้ ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศในโพสต์โซเชียลมีเดียว่า ตัวประกันที่ถูกควบคุมตัวในฉนวนกาซาจะได้รับการปล่อยตัวก็ต่อเมื่อฮามาสถูกโจมตีและทำลายล้าง ซึ่งดูเหมือนว่าจะสนับสนุนแผนการโจมตีเมืองกาซาของอิสราเอล ทรัมป์กล่าวว่า ยิ่งการโจมตีเมืองกาซาเกิดขึ้นเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้อิสราเอลได้แรงหนุนมาจากสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ฮามาสมีผู้สนับสนุนคืออียิปต์ กาตาร์และตุรกีเท่านั้นครับ ส่วนการประท้วงที่มีการนัดหมายครั้งหน้าในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ก็ดูไม่มีความหมายอะไรนัก เพราะการปฏิบัติการทางทหารคาดว่าจะเกิดขึ้นก่อนการประท้วงจะเริ่มขึ้นครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ